อยู่ไม่อยู่ครับ
เอาละครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห กล่าวนำเพลงร้องเพลงชาติเลยครับโอ้ยต้องระวังครับต้องระวังครับครับแกร่งกว่าครับว่ากันอย่างนั้น
กะมาน็อกแล้วครับทางด้านของอาเมียร์ฮอสเซนคามารี
เป็นมวยหมัดอยู่แล้วนะครับ โอ้โหซ้ายเข้าเอาครับขวาโอ้โหมีศอก
โอ้โห
ได้ลุ้นแล้วแบบนี้ โอ้ยเป๋เหมือนกันครับเจอศอกเข้าไปครับเพชรภูผา แม่เอาหน้าไปรับศอกครับอย่าลองของนะครับ โดนอีกแล้วครับ
โอ้โหดูครับแกรับด้วยศอกเลยครับคามารีพยายามแม่เดินปั๊มศอกอีกเหมือนเดิม
ชกมวยไปด้วยส่งตัวเองเรียนหนังสือไปด้วยนี่คือความภาคภูมิใจครับ
นี่ต้องถอยแล้วครับโอ้โหเข่าครับเนื้ออยู่ไม่อยู่ครับ
เอาละครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหยืนหักลมไม่มีราคานะครับมีแต่อาวุธแทงแบบนี้ครับไม่ต้องคีบก็
โอ้โห ไม่มีจังหวะเอาคนละแข้งโอ้ไต่หลุดครับเจอเพชรภูผาเข้าไปแห่งนี้ครับ ทำได้ก็จริงครับโอ้โห
โอ้ย ดูแล้วเข้าใจครับดูแล้วสมศักดิ์ศรีครับแม่ต้นยกแรกนี่ทำท่าจะเจียนไปเจียนอยู่นะครับ ยก2ดีขึ้นครับยก3แม่อย่างที่เห็นแล้วครับภาพ นักสู้ม.3 ครับจากอบจ.อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ ชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยครับ นี่ครับช่วยครอบครัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครับ วิถีของนักสู้บนสังเวียนเลือดครับคุณมารุต
ดูครับช่วงนี้ครับโอ้โหฟันลูกนี้แล้วครับแตกเลยครับ
แม่
Please put your hands together for our winner from the red corner, Thailand เพชรภูผาเอกปูยีนะครับผม
Muay Thai Super Champ.